มา56,000มากดดิ กดดิ มาดิ มาดิ มาดิวะเอ้ยยังไงวะ56,000เชี่ย56,000แม่งโคตรเยอะเลยยังไงวะกดดิโอ้ยเอ้ยเอ้ยคลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน DevilNoob Shop นะครับผมเป็นร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter หรือ All Star Tower Defense ของเรานะฮะแล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์มเพชร map Anime Adventure ด้วยนะครับผมแล้วก็มี map อื่นๆอีกมากมายนะฮะลองไปเลือกใช้บริการกันดูนะครับผมร้าน DevilNoob Shop นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีบริการขายตัวละครในเกม All Star ด้วยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับผมบอกว่ามาจากผมเนี่ยนะฮะเอาส่วนลดไปเลยนะครับผม 0.000001% นะฮะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้าน DevilNoob Shop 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 แหมมี Echo ให้พร้อมด้วย เอาเลยครับทุกผู้ชมครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ในผมใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะ แล้วเราก็กลับกันมาอีกครั้งนะผมกับรายการ How to Trade ซีซั่นที่2 part ที่8นั่นเองทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวอย่างก็บอกมาแล้วนะ ก็จะไปรับชมคลิปผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะผมไปถึง 20,000 sub ด้วยนะครับผมกำลังจะถึง 20,000 sub แล้วนะฮะเป้าหมายแรกของเรากดด้วยนะครับผมไปฮะ
ความคุ้ม ความหล่อ และก็ความเท่ผู้ชายที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกออสตา นั่นก็คือราชาเทรดSIONMZA สิ่งหนึ่งที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจในการเทรด
วิธีการเทรดแบบคุ้มๆน่ะเหรอไปดูคลิปฉันสิไปดูคลิปฉันเลยฉันเอาวิธีการเทรดไว้ที่นั่นหมดแล้ว โอเคผมแล้วก็เนื่องจากว่าแบทแมนกับคิดเนี่ยนะฮะโอ้โหตกจาก80เนี่ยนะฮะเหลือ60เลยนะครับผมก็ได้เอา2แบทแมน2คิดแล้วก็2เซรามูนเนี่ยผมแล้วก็แถมตัวให้อีกนิดนึงนะฮะมาแลกกับคาบูโตะเลยก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ โอเคผมแล้วก็เนื่องจากว่าแครอทเนี่ยนะฮะ rate มันเนี่ยประมาณ100พอดีนี่ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปแลกมันดีนะฮะก็เลยเอาเป็น3กิโลละกันนะครับผมเพราะว่ามันหาง่ายดีใน3กิโลเนี่ยนะครับผมก็ได้แครอทมานะครับผมตอนนี้แล้วก็ยังคงฟาร์มแครอทไปเรื่อยๆนะครับผมก็เอากล่องมาดาระนะฮะมาแลกกับแครอทนะครับผมก็ถามว่าได้ไหมเหรอผมนี่ไม่รู้จะเอาไปแลกตัวอะไรไงไม่รู้จะเอาพวกกล่องมาดาระไปแลกตัวอะไรดีนะผมก็เอามาแลกกับแครอทละกันนะฮะง่ายดีนี่ครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคผมแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอากล่องมาดาระ3กล่องนะครับผมมาแลกกับโกจิต้านะฮะจริงๆเนี่ยมาดาระเนี่ยนะครับผมก็ตกเหมือนกันนะฮะตกจาก80เนี่ยก็เหลือประมาณ70นะผมสำหรับเลเวลตันนะแต่ว่ากล่องมาดาระนี่ผมไม่รู้นะว่าแบบกล่องมันเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ได้เอากล่องมาดาระ3กล่องนะครับผมมาแลกกับโกจิต้านะครับผมง่ายๆนะฮะประมาณนี้ นี่ครับผมก็ได้เป็นโกจิต้ามานะฮะเรียกได้ว่าต้องฟาร์มตัวให้เยอะขึ้นนะครับผมเพราะว่า rate เราเดี๋ยวยิ่งสูงเราต้องยิ่งฟาร์มตัวให้เยอะขึ้นนะครับผมต่อมานะครับผมก็ได้เอามาดาระตันนะครับผมแล้วก็ลูกสาวมังกร5ตัวนะฮะแล้วก็บวกตัวให้อีกนิดนึงนะครับผมมาแลกกับโกฮังไดมอนด์นะฮะแต่ว่าโกฮังไดมอนด์ช่วงนี้เนี่ยความต้องการค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับผมแต่ว่า rate มันอยู่ที่400นะผมก็บวกเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมเพราะว่าไม่อยากบวกเยอะนะฮะแต่ก็เยอะอยู่นะ ลูกสาวมังกร5ตัวเลยนะครับผมถือว่าเดือดอยู่นะฮะก็ได้เป็นโกฮังไดมอนด์มานะครับผมช็อตนี้โอเคผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็ได้เอา2แครอทนะครับผมแล้วก็บวกตัวอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะมาแลกกับมิดแมนแล้วก็จะมีอาซึนะนะครับผมแล้วก็มีไอเซนบอลด้วยนะฮะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเพราะว่า2แครอทเนี่ยก็น่าจะแลกได้ประมาณนี้แหละนะครับผมตัวแบกตัวใหม่นะฮะ มาแทนแบทแมนเลยนะผมตัวนี้นะฮะเดือดจริงๆผมก็ได้เป็นมิดแมนมานะครับผม โอเคผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ได้เอาโกฮังไดมอนด์นะครับผมแล้วก็บวกตัวอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมมาแลกกับฮิโซกะนะจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ต้องบวกเยอะเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าโกฮังไดมอนด์เนี่ยความต้องการมันต่ำเกินไปนะครับผมก็โอเคบวกตัวให้นิดๆหน่อยๆละกันนะครับผมแต่ว่า rate มันเท่ากันนะฮะสำหรับฮิโซกะนะครับผมโอเคผมก็ step เดิมนะหลังจากที่เรารวบตัวมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมก็ได้เอาฮิโซกะแล้วก็กริมจอนะครับผมแล้วก็บวกเป็นโกจิต้านะฮะมาแลกกับซาโบนะครับผมถ้าถึงว่า rate มันก็พอดีพอดีอยู่นะฮะประมาณ 1,000 พอดีแต่ว่าผมก็ไปเป็น3ลาซัสให้เขาไปแล้วกันนะครับผมต่อมานะผมก็ได้เอาคาบูโตะบวกฮิโซกะบวกมิดแมนนะครับผมมาแลกกับซาโบนะฮะจริงๆถ้ามาแลกซาโบได้เดี๋ยวผมว่าซาโบน่าจะเวลกังด้วยแหละนะครับผมแต่ว่า rate มันก็พอดีพอดีเหมือนกันนะครับผมก็ได้เป็นซาโบมานะฮะ โอเคผมต่อมานะฮะก็ได้เอาหักควานนะครับผมมาแลกกับ4ซาโบแล้วก็1อาริมะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นโพไซดอนด้วยนะฮะโอ้โหเรียกว่าผมเนี่ยเจอน้อยมากเลยนะผมที่เขาจะแลกแบบตรง rate แบบนี้เนี่ยฮะส่วนมากเนี่ยเขาจะเต็งที่ราคาไทยกันนะครับผมก็อาจจะเปร400นะแต่ว่าอันนี้คือเปรมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็อาจจะพอดีพอดีของ rate ต่างชาตินะโอเคผมแล้วก็ต่อมานะก็ได้เอาซาโบนะครับผมมาแลกกับฮิโซกะบวกกริมจอบวกมิดแมนแล้วก็บวกเป็นแครอทนะฮะเรียกได้ว่าบวกเยอะกว่าผมเมื่อกี้อีกนะครับผมแล้วก็ต้องเอาสิฮะถ้าเกิน rate มาขนาดนี้นะครับผม โอเคผมเนื่องจากว่าซาโบเนี่ยผมมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากเอา2ซาโบมาแลกกับลิเบ้นะครับผมก็ได้ทำการเอากริมจออาริมะซาบูสะแล้วก็แครอทนะครับผมเอามาแทนซาโบนะฮะก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเรียกได้ว่าตัวเนี่ยให้จะเริ่มมีเยอะแล้วนะฮะเรียกได้ว่า rate เนี่ยถึงไคโดแล้วด้วยนะครับผมไปฮะความฝันของเราใกล้ถึงแล้วนะครับผมลุยโอเคผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็เนื่องจากว่าเนี่ยตัวผมมีค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้วก็เราเนี่ยอยากจะไปต่อให้ได้เร็วๆนะครับผมก็ได้เอา6กิโลนะครับผมแล้วก็1แชงแล้วก็มี TP ด้วยแล้วก็บวกตัวอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ได้เป็นเกรมาโอเคผมต่อมาเนี่ยก็ได้เอา3พูกาโร่1โพไซดอน1แครอทนะฮะแล้วก็มีลูฟี่ร่างแทงแมนนะครับผมมาแลกกับเกรตันนะฮะ rate เนี่ยก็น่าจะพอดิบพอดีนะครับผมก็ได้เป็นเกรตันมานะฮะ โอเคผมต่อมาเนี่ยก็ได้เอาซาโบฮิโซกะเกรแล้วก็มิดแมนนะครับผมเอามาแลกกับลิเบนะฮะจริงๆเนี่ยผมว่าจะบวก2เกรนะผมแต่ว่า rate มันอาจจะเกินไปประมาณ50นะฮะ เกิน50เองนะครับผมแต่ว่าโอเคเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมเขาโอเคผมก็โอเคนะฮะเพราะว่า rate ผมก็อาจจะคุ้มนิดนึงนะครับผมช็อตนี้นะฮะก็ได้อยู่ได้อยู่ลุยฮะโอเคผมต่อมานะฮะก็ได้มา test ตัวนะผมว่าผมเนี่ยสามารถแลกกับไคโดได้ยังนะครับผมอันนี้คือการ test นะครับว่าผมเนี่ยเฮ้ย rate มันพอดีหรือยังวะนะครับผมอันนี้คือไปเจอไคโดในเซิร์ฟ trade นะฮะก็ลองวัดเลยนะครับผม โหดูแบบโถมแบบเยอะมากๆนะฮะน่าจะประมาณ น่าจะประมาณ 50,000 กว่าๆเลยนะครับผมช็อตนี้ก็คือเกิน rate ไคโดมาเยอะเลยนะฮะสรุปก็ <laughs> น่าจะรู้เนี่ยเขาไม่เอานะครับผม <laughs> โอเคผมต่อมาเนี่ยก็ได้เอา3ซาโบแล้วก็2เกรตันนะฮะมาแลกกับอควาเนี่ยผมจริงๆเนี่ยผมได้มา4ซาโบใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเสียแค่3เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่เนี่ยผมช็อตนี้ก็ได้เป็นอความาอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาเพิ่มนะฮะ โอเคผมพอได้มาเนี่ยผมก็ลองมาคำนวณ rate ดูนี่ผมว่าตอนนี้ rate ผมเนี่ยถึงไคโดหรือยังเนี่ยผมหรือว่าเลยหรือยังเนี่ยฮะผมว่ามาคำนวณดูนะว่าถึงหรือยังเนี่ยผมก็ประมาณ 53,000นี่ครับผมโหเยอะมากเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปหาเทรดใน Discord นะครับผมก็จะไปตามหาไคโดนะฮะเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วยไม่รู้ว่าใครที่ดูไลฟ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าขอบตาเนี่ยดำแน่ๆเลยนะฮะโอ้โหก็ยังตามหาต่อไปนี่ผมแล้วก็ไปเจอข้อเสนอหนึ่งมาเนี่ยเขาบอกว่า ไอตัวที่ผมเสนอไปเนี่ยมันเป็นตัวจากบอร์ดเนี่ยผมแล้วว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันมีสิทธิ์ตกง่ายนะฮะผมก็ลองยื่นข้อเสนอไปดูนะผมว่า3หาง3ตัวเนี่ยสามารถแลกไคโดได้ไหมนี่ครับผม เขาก็บอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีนะฮะผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตามหา3หาง3ตัวดีกว่านะครับผมนี่ฮะณช่วงนี้นะฮะณช่วงที่ผมเทรดอยู่ตอนนี้เนี่ยฮะ3หางมันยังไม่ตกนะครับผมแล้วก็ตัวบอร์ดเนี่ยมันยังไม่ตกมากเท่าตอนนี้เนี่ยผมตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็คือแบบ ตัวบอร์ดเนี่ยตกลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะฮะบางทีเนี่ยปู่ยามาโมโตะเนี่ยอาจจะแบบตกมาเหลือเท่า2หางแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีตัวบอร์ดอยู่นะฮะลุยครับผมไปหา3หางกันโอเคผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะไปหา3หางนะฮะก็ผมก็ได้มียื่นข้อเสนอให้กับคนนึงนี่ครับผมแต่ว่าผมโดน10อควาปาดทุกคน 45,000 10อควาเนี่ยผม10ตัวก็ประมาณ 45,000 ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่ผมเทรดเขาไปเนี่ยก็คือ 53,000 ทุกคน แต่ว่าเขาดันเอาของคนนี้นี่ฮะก็แบบเครียดเลยนี่ครับผมโอเคผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็ได้แลกกับไคโดเหมือนเดิมนี่ผมแต่ว่าเนื่องจากความดื้อของผมเนี่ยนะฮะก็อยากลองอ่ะนะครับผมว่าตัวแม่งเฮ้ยตัวมันเทรดไม่ได้เลยเหรอวะแต่ว่าผมมี3หางด้วยนะมี3หางมาด้วยนะครับผมก็ลองเทรดไปนะฮะสรุปก็ นั่นแหละฮะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมโอเคผมแล้วก็ต่อมาก็ได้มีน้องคนนึงเนี่ยผมเหมือนว่าเขาจะสงสารผมนะฮะว่าแบบ โอ้โหมันไม่ได้จริงๆเนี่ยผม 53,000 คือเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะก็ได้เขาก็ได้ให้ซาโบผมมานะครับผมเรียกว่าต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยเนี่ยผมนะตอนนั้นนะฮะโอเคผมด้วยความดื้อของผมนะฮะก็ยังไม่เข็ดอีกนี่ครับผมก็ได้เทรดตัวให้กับไคโดอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือคนใหม่นะครับผมก็เทรดไปทั้งหมด 54,000 อันนี้คือ 54,000 เนี่ยผมโดยรวมนะฮะก็ถามว่าได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เรียกว่าเดือดจริงๆนะฮะต่อมาเนี่ยผมก็ เอาปู่ยามาโมโตะนะครับผมแล้วก็บวกเป็นลิเบ2ตัวบวกซาโบ1ตัวนะครับผมเอามาแลกกับ3หางนะฮะ เรียกได้ว่าต้องเอาจริงๆนะฮะต้อง3หางจริงๆเนี่ยผมนะตอนนี้คือต้อง3หางจริงๆนะฮะถึงจะได้ไคโดนะครับผมช็อตนี้โอเคนี่ผมก็ได้มานะฮะ rate เนี่ยผมตอนนั้นนะปู่มันยัง 12,000 อยู่นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมประมาณ 17,000 นะฮะช็อตนี้โอเคผมแล้วก็มาตามหา3หางอีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมใช้ฮาชิรามะแล้วก็บวกเป็นฮักควานะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย rate ผมเนี่ยมันเกิน3หางไปเยอะมากๆเลยเนี่ยผมเขาก็บวกเป็นคาคุสึแล้วก็บวกเป็น3มาดาระมาให้เนี่ยผมก็ถือว่าได้อยู่เนี่ยก็ถือว่าอาจจะขาดทุนนิดหน่อยเนี่ยผมแต่ว่าก็โอเคยังได้อยู่เนี่ยผมแต่ว่าตอนนี้คือคุ้มมากๆเลยนะเท่าที่ผมแลกไปเนี่ยคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมก็ได้เป็น3หางบวกคาคุสึมานะครับผม โอเคผมพอได้3หาง3ตัวมาเสร็จแจ้ทุกคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันได้แน่นอนเลยนี้คือได้แน่นอนนะครับผมก็ลองเลยนะครับผม3หาง3ตัวแล้วก็บวกคาคุสึไปอีกเนี่ยผมเพื่อมัดใจอะนะ สรุปก็ ใช่ครับผมเขาบอกให้ผมบวกอีกนะฮะและผมไม่มีตัวบวกแล้วนะตอนนั้น <laughs> คือจะเอาตัวจากไหนมาบวกอีกนะครับผมก็ว่าเศร้า เศร้าแล้วเศร้าอีกเนี่ยแต่ว่าเป็นไคโดเลเวลตันด้วยนะครับผมมันอาจจะแบบ อันนี้คือเกิน rate ไปเยอะแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเรียกได้ว่าแบบคนในไลฟ์แบบท้อแล้วนะฮะแล้วตอนนั้นคือประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วด้วย นะครับผมคือแบบว่าโอ้โหท้อแบบ ผมก็พูดคำหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อให้กำลังใจให้ผมพูดว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือ <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมต่อมานะฮะก็ มีน้องคนเดิมเลยนะครับผมน้องคนนี้อีกแล้วนะฮะได้ให้ลิเบมาเนี่ยผมในเลเวลที่15ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆเว้ยน้องชุยเรียกว่าเป็นพระเอกของ part นี้เลยก็ได้นะฮะเรียกว่าความฝันของผมเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันของผมอีกต่อไปนะฮะมันคือความฝันของทุกคนนะครับผมที่ดูไลฟ์ตอนนั้นอยู่นะฮะเรียกได้ว่าต้องเอาให้ได้นะครับผมช็อตนี้โอเคครับผมแล้วก็ไปเจอคนคนนึงมานะฮะเรียกได้ว่าผมรอเขาเนี่ยนานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็แบบทนไม่ไหวเลยนะฮะเราต้อง overplay แบบจัดๆเลยนะผมก็3หาง3ตัวนี่ครับผมก็นี่ก็คือแบบลนเลยนะคือหาแบบอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยผมช็อตนี้ก็คือต้องเอาให้ได้นะผมและไคโดเลเวล1ด้วยนะฮะเขาอาจจะต้องการ overplay ที่เยอะมากๆเลยนะครับผมก็เรียกว่า trade ไปเนี่ยทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยนะครับผมทั้งหมดตอนนั้นนะฮะตอนนั้นเลยก็อยู่ที่ประมาณ 56,000 นี่ครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าจะน่าจะเลย 56,000 ด้วยนะครับผมเพราะว่า3หางมันขึ้นใช่ไหมฮะโอ้ตอนนั้นก็คือแบบทุกคนคือรอกันหมดเลยนะฮะให้ความหวังหมดเลยเนี่ยผมนะช็อตนี้นะฮะ ผมเนี่ยก็ ต้องได้เว้ยต้องได้เว้ยเอาเว้ยแล้วไคโดเขากดก่อนด้วยผมกดตามเลยนะฮะเท่านั้นแหละนะครับผมช็อตนี้ก็คือได้ไคโดมาแล้วนะครับผมแบบ overplay แบบจัดๆนะฮะต้องให้เขารู้ว่าผมเนี่ย overplay แบบมัดใจมันเป็นยังไงนะ แต่ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเองนี่มันพระเอกของพี่เลยว่ะไอ้น้องชุยนี่ครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับนะฮะไม่งั้นนี่นอนกันไม่หลับแน่นอนนะครับผมก็ได้เป็นไคโดมานะฮะแถมเลเวลเนี่ยสวยด้วยนะครับผมเลเวล1เลยนะ ถือว่าเดือด นี่ผมสำหรับ How to Trade part นี้นะฮะเรียกว่า part ต่อไปเนี่ยผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะผมว่าผมเนี่ยจะแลกถึงลุกแน่นอน แต่ว่าเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยนะฮะก็คือโบดี้ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปลุกต่อนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจบซีซั่น2แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อซีซั่น3กันต่อเลยนะครับผม บุยฮะ